ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีมีนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนสุดท้ายของปีนะครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าดวงการงานดวงการเงินแล้วก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องความรักนั่นเองครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากขอกำลังใจจากแฟนคลับช่องหัวใจนาคาทุกท่านช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้รับชมรับฟังกันในทุกๆเดือนนั่นเองครับ ผมขอเริ่มต้นวิเคราะห์พยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานก่อนเลยนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับท่านมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะหรือว่าเรือนการงานนั่นเองซึ่งดาวพฤหัสในตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้นะครับเรียกว่าจะมีการโคจรโยกย้ายในช่วงของ ยี่สิบสาม ธันวาคมแต่ว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสามเนี่ยจะอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับทำมุมตีโกนส่องแสงถึงตัวด้วยทำให้ชาวราศีมีนดวงการงานก็ยังคงถือว่าดีอยู่นะครับแต่ติดเนื่องจากดาวมันเดินถอยหลังดาววิปริตเนาะก็อาจจะทำให้งานที่ทำเนี่ยเกิดความล่าช้าติดขัดนิดๆหน่อยๆนะครับหรือบางคนอาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งแต่บางคนก็มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีๆมากมายนะครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงมือทำสักทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงการงานเนี่ยนะครับก็ยังคงเรียกว่าดาวมันเดินถอยหลังนะเนาะอาจจะถามหาถึงความก้าวหน้าเนี่ยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะต้องใช้แรงใช้พลังมากกว่าเดิมหน่อยนั่นเองนะครับแต่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยไอเดียต่างๆมากมายนั่นเองเช่นเดียวกันนะครับส่วนที่เรือนการงานนะครับมีดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนั้นมาสถิตอยู่นะครับก็จะส่งผลดีนะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับเราต้องแยกกันนะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องเงินบางคนงานติดขัดนู่นนี่นั่นแต่ก็ยังสร้างผลงานได้นะครับอ่าก็จะมีเรื่องของเงินเข้ามาหรือบางคนงานเซลล์งานขายกว่าจะขายเนี่ยขายยากมากเลยแต่ก็ยังขายได้ก็จะมีเงินเข้ามาเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเดือนนี้นะครับถึงแม้ดาวการงานเดินถอยหลังแต่ดาวการเงินทับเรือนการงานนะครับต่อให้งานยากลำบากอะไรก็แล้วแต่ก็ยังคงมีโอกาสได้เงินได้ทรัพย์มีผลตอบแทนรายได้ด้านการเงินเข้ามานะครับในเรื่องของตัวเงินถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะและนอกจากนี้ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพสุภะเรือนภพแห่งความสำเร็จนั่นเองครับ ความสำเร็จหมายถึงอะไรก็หมายถึงเกี่ยวกับชื่อเสียงนะครับหมายถึงโอกาสต่างๆที่จะเข้ามานะครับแต่ดาวมันเดินถอยหลังอยู่อย่างที่บอกก็ต้องออกแรงออกกำลังนะครับใช้ความพยายามมากกว่าเดิมจึงจะได้มาในสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองครับส่วนที่เรือนภพสุภาครับมีดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพอริเนี่ยมาสถิตที่เรือนภพสุภานะครับชาวราศีมีนก็ต้องระมัดระวังการถูกหักหลังแทงข้างหลังนะครับไว้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับในช่วงวันที่เจ็ดธันวาคมดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตานีและดาวผู้ใหญ่เนี่ยจะโคจรมาอยู่เรือนภพสุภะนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีมีนการทำงานเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่คอยผลักดันอุปถัมภ์สนับสนุนหรือการทำงานควรใกล้ชิดควรนะครับถ่อมตัวเข้าหาผู้ใหญ่จะดีท่านใช้การช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีเกณฑ์นะครับได้รับความโชคดีจากผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามหรือว่าในด้านของความรักเดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาเป็นต้นไปความรักค่อนข้างสดใสค่อนข้างดีมากๆเลยครับและมาวันที่สิบแปดธันวาคมนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนอริจะโคจรมาทับเรือนการงานนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารหนึ่ง สามเป็นคู่ศัตรูกันนะก็ถือว่าเป็นคู่ทะเลาะเบาะแหวงชาวลัคนาราศีมีนนะครับในช่วงนี้การงานระมัดระวังนะครับจะมีศัตรูคอยขัดแข้งขัดขาการงานติดขัดมีปัญหามีคนคอยกลั่นแกล้งนะครับมีศัตรูเกิดขึ้นในการทำงานนั่นเองนะก็ค่อนข้างจะมีความวุ่นวายพอสมควรเลยแหละนะโดยเฉพาะหนึ่ง สามมันเป็นคู่อุบัติเหตุนะครับเหมือนศัตรูทะเลาะกันนะอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยต่อมาครับยี่สิบสองธันวาคมดาวพระศุกร์ครับเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะจะโคจรมาทับเรือนการงานข้อดีครับดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระอังคารและเป็นคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำงานต้องหาตัวกลางไกล่เกลี่ยโดยเฉพาะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะนะครับให้หาตัวกลางเพื่อนอะไรก็ได้เข้าไปคุยเข้าไปอะไรต่างๆเจรจานะครับคอยช่วยเหลือตรงนี้อย่าเข้าไปปะทะโดยตรงไม่ค่อยดีนะครับในในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องงานนะนะครับทีนี้ในเรื่องของมุมดีๆสามกับหกเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันและดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชาครับชาวลัคนาราศีมีนก็มีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆพบปะเพื่อนฝูงนะครับได้เจอคนรอบตัวนะครับหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับตั้งแต่สามคนขึ้นไปจะดีมากๆเลยนะแต่นอกจากนี้ดาวพระศุกร์นะครับก็มีความเป็นมรณะครับก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนบางท่านนะเกิดการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามามีเพื่อนแนะนำงานที่ดีเฮ้ยมาทำงานกับเราไหมนะครับตรงนั้นมีสมัครงานนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินเดือนดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะก็ถือว่ามีโอกาสแล้วกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานเข้ามาตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคมเป็นต้นไปหรือในอีกมุมนึงครับในเรื่องของการทำงานก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางการติดต่อการเจรจานะครับการงานต้องมีการเดินทางนะในช่วงตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคมเป็นต้นไปครับและมายี่สิบสามธันวาคมครับดาวพฤหัสดาวประจำตัวและดาวการงานจะโคจรถอยหลังมาอยู่เรือนภพพันธุนะครับก็ถือว่าข้อดีนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำงานก็อาจจะได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละได้เจอหัวหน้าเก่าหรือคนรู้จักเก่านะครับญาติเก่าอะไรเงี้ยคือคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒินะครับมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเราหรือหรืออายุมากกว่าเราเนี่ยนะครับเรามีโอกาสได้กลับไปเจอคนเก่าๆเหล่านั้นทำงานร่วมกันก็ได้นะครับหรือคนเหล่านี้จะกลับมาเรียกว่ามีอำนาจมีพลังนะครับคอยสนับสนุนท่านในเรื่องกิจการงานได้ค่อนข้างดีนั่นเองดาวถอยหลังมาอยู่เรือนพันธุแล้วนะครับก็ถือว่าจากนี้ไปต้องเข้าทางผู้ใหญ่จะดีมากๆเลยครับและมายี่ สิบหก ธันวาคมเลยดาวพระพุธครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพผู้ใหญ่และเป็นเจ้าเรือนปัตตานีจะโคจรมาทับเรือนการงานข้อดีนะครับดาวพฤหัสกับดาวพระพุธเนี่ยเขาเรียกว่าได้มาตรฐานเกษตรแลกเรือนนะครับสลับบ้านกันอยู่นั่นเองก็จะทำให้ดาวพฤหัสจากเดิมที่ถอยหลังไม่ค่อยดีก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีมีกำลังมากขึ้นนะครับเรียกว่าการงานก็จะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองค่อยเป็นค่อยไปนะอันนี้ไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บนะและที่สำคัญครับมันก็จะมีเรื่องข้อดีของหนึ่งสี่คู่ประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องงานใครที่ไปเจรจาติดต่อนะปิดจ็อบในช่วงของปลายปีนะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาหรือใครต้องการเซ็นเอกสารเริ่มงานก็มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่นะก็ถือว่าจะมีข่าวดีในเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดการเจรจานะครับการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะครับสี่กับหกก็เป็นคู่ธาตุน้ำกันอีกหมายถึงว่านะครับเวลาพูดจาอะไรไปก็จะไหลลื่นดูฟังลื่นหูคนก็จะเชื่อถือนะครับมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างมากนะครับแต่สี่กับสามเนี่ยมันเป็นคู่วาจาพูดตรงพูดแรงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมีนนะถ้าพูดให้ศัตรูกลายเป็นมิตรก็สามารถทำได้หรือจะพูดให้มิตรกลายเป็นศัตรูก็ทำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดแต่โดยที่ดูภาพรวมต่างๆเนี่ยนะครับดูเหมือนคำพูดจะให้คุณประโยชน์มากกว่านะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้เช่นเดียวกันเนาะคุณมีมีดนะครับถ้าทำอาหารก็นะครับสามารถสร้างประโยชน์ก็คือทำอาหารได้แต่ถ้าเกิดไปแทงคนนะครับก็เกิดโทษได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดาวพระพุธนะครับส่งผลนะครับในด้านดีนะครับแล้วก็มีด้านเสียก็คือ สี่ สาม นั่นเองนะครับมันเป็นเรื่องของการพูดตรงพูดแรงมากกว่าคนอื่นมักจะรับความจริงไม่ได้นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมกว้างๆในเรื่องของดวงการงานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นนะในเดือนธันวาคมนี้ครับชาวลัคนาราศีมีนให้ไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวครับนะดาวการงานคือดาวพฤหัสครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังฆทานนะครับให้ในสังฆทานให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นสื่อนำพลังงานได้ค่อนข้างดีนั่นเองครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาครับแนะนำบูชาเป็นนะแร่เหล็กไหลนะครับแกะสลักเป็นรูปพระสมเด็จเป็นรูปหลวงปู่ทวดเป็นปางสมาธิด้วยนะครับตามตรงตามในเรื่องของดาวเจ้าเรือนการงานของท่านนะครับก็คือดาวพฤหัสและเป็นดาวประจำตัวด้วยใครสนใจครับวัตถุมงคลแร่เหล็กไหลนะครับแกะสลักเป็นรูปพระสมเด็จเป็นรูปหลวงปู่ทวดก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีมีนได้แก่ดาวพระอังคารนะครับตอนนี้ดาวพระอังคารนะอยู่ที่เรือนการงานอย่างที่บอกเลยว่านะครับในเรื่องงานต่อให้มีอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะเรื่องของผลประโยชน์ครับนะยังคงมีเข้ามาเรื่องของเงินรายได้ก็ยังคงดีนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนนะครับในเรื่องการเงินนะก็จะมาจากการทำงานแล้วก็ดาวพระเกตครับนะเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือในอีกมุมนึงก็เกี่ยวกับด้านออนไลน์ต่างประเทศนะใครที่ทำเกี่ยวกับด้านออนไลน์ก็จะมีนะครับช่องทางในการได้เงินนะจากตรงนั้นมาเพิ่มเติมมาด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพระเสาร์ตกวีนาศครับชาวลัคนาราศีมีนถ้าพูดกันตามตรงนะท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับดวงเงินรั่วเงินไหลอยู่แล้วก็ในเรื่องการลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ไม่ค่อยดีนะท่านมีเกณฑ์ถูกหลอกให้ลงทุนนะครับมีเกณฑ์เสียหายเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการเงินนะครับโดนหลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆก็ระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะดาวพระเสาร์อยู่กับดาวพระราหูด้วยดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนวีนาศนะก็ระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินสีเทาอาชีพสีเทาหรือการถูกหลอกลวงถูกหักหลังนะชาวราศีมีนก็ฝากความเป็นกังวลไว้ประมาณนี้ครับส่วนที่เรือนการเงินก็ไม่มีดาวอะไรเสียมาทับเรือนการเงินเพราะฉะนั้นครับก็ถือว่าการเงินยังคงแข็งแกร่งยังคงมั่นคงยังคงดีนะส่วนการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดาวโชคลาภตกวีนาศนะครับเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่โดดเด่นเท่าไหร่ครับชาวลัคนาราศีมีนให้ไปทำบุญนะครับเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวดาวการเงินนะเป็นดาวพระอังคารก็ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ครับเช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีเลยนะถ้าเกิดใครอยากจะได้ตัวเลขมงคลแก้เคล็ดก็ขอให้ทำบุญลงท้ายด้วยเลขแปดละกันครับเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพการเงินของท่านส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาครับอันนี้ก็แนะนำเนาะดาวพระอังคารกำลังเท่ากับเลขแปดนะครับก็คือพระราหูเนาะบูชาพระราหูขอพรองค์เทพพระราหูจะดีนะครับในเรื่องของด้านการเงินนะอันนี้เราดูตามกำลังดาวนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของดาวเจ้าเรือนนะครับกำลังดาวพระอังคารก็คือเลขแปดครับนะก็คือพระราหูเนาะใครสนใจเป็นพระราหูรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาติดต่อสอบถามจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับดาวความรักชาวลัคนาราศีมีนนะครับได้แก่ดาวพระพุธครับในช่วงวันที่หนึ่งครับไปจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยดาวพระพุธนะจะตกมรณะก็ถือว่าในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีนะคนโสดนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นส่วนใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วให้ระวังเรื่องของคำพูดนะครับแล้วก็ระวังสุขภาพของแฟนมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับสุขภาพของตัวท่านก็ระวังโรคเกี่ยวกับในช่องปากไว้นั่นเองนะครับและมาวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปครับชาวลัคนาราศีมีนเตรียมรับฟังข่าวดีได้เลยดาวพระพุธจะออกจากเรือนมรณะมาทับเรือนภพสุภาแล้วคนโสดครับช่วงนี้จะเสน่ห์แรงนะครับมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจได้พูดคุยเจรจาได้สื่อสารกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยนะครับในช่วงนี้ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการสื่อสารอยู่แล้วมาอยู่เรือนภพแห่งความสำเร็จแถมเจอดาวพระศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะนะครับก็อาจจะมาโดยผ่านเพื่อนนะเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือว่าจะเป็นคนใกล้ตัวลักษณะเนี่ยนะครับหกกับสี่เป็นคู่ธาตุน้ำก็คือนะครับเป็นคนลักษณะนิสัยใกล้ๆกันใจเย็นด้วยนะครับแต่ก็มีดาวพระอาทิตย์นะซึ่งเป็นดาว ธาตุไฟนะก็อาจจะเป็นคนสองบุคลิกด้วยนะครับบางทีก็ดูเหมือนแบบผงผางเป็นผู้นำนะครับบางทีก็ดูเหมือนใจเย็นอะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นคนดูดีนะครับแต่งตัวทันสมัยแต่งตัวเก่งแต่งตัวเป็นรูปร่างลักษณะสีผิวออกไปทาง ขาวนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนดวงคนโสดจะเสน่ห์แรงมากๆเพราะดาวความรักมาอยู่เรือนภพแห่งความสำเร็จนั่นเองครับและมาวันที่ยี่สิบหกธันวาคมดาวพระพุธครับจะโคจรไปอยู่เรือนกัมมะครับนะเจอดาวพระอาทิตย์อีกแล้วและดาวพระศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำเหมือนเดิมเพิ่มเติมมีดาวพระอังคารมาอยู่ร่วมด้วยนะช่วงนี้ชาวราศีมีนนะครับถ้ายังไม่เจอนะนะครับยี่สิบหกธันวาเป็นต้นไปจะเจอกันโดยผ่านการทำงานนะครับทำงานร่วมกันการติดต่อสื่อสารเจรจาหรือมีโอกาสได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือการได้เข้าสังคมใหม่ๆเจอคนเยอะๆนะครับจะทำให้ท่านนั้นได้เจอคนที่ถูกใจนั่นเองเพราะฉะนั้นตลอดเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนาราศีมีนคนโสดครับมีเกณฑ์จะได้พบเจอเนื้อคู่นะครับได้พบเจอคนที่ถูกใจนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะครับถ้าเกิดเลยวันที่เจ็ดธันวาเป็นต้นไปดวงความรักจะกลับมาดีหากแฟนเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีนะครับเจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปสุขภาพก็จะกลับมาดีนะครับเรียกว่า หาทางรักษาถูกโรคนะครับทานยาถูกโรคอะไรประมาณนี้สุขภาพก็แข็งแรงขึ้นนะครับหากมีปัญหาทะเลาะกันนะครับอยากจะง้อนะครับอยากจะคุยด้วยอะไรเงี้ยนะครับหลังจากเจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปดวงความรักจะกลับมาสดใสทั้งคนโสดและไม่โสดนั่นเองครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวครับดาวพระพุธก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคน้ำดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำแต่ว่าเป็นน้ำคลองน้ำมหาสมุทรนะครับก็คือน้ำใช้ทั่วไปไปบริจาคเงินชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีครับเงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงครับชาวลัคนาราศีมีนด้านความรักก็ต้องเป็นสีผึ้งสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วใครสนใจสีผึ้งดีๆก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ